แม่ ถ้าวันหลังนะหนูพาแฟนหนูมาแม่อย่าบอกเขานะว่าแม่เป็นแม่หนูอะ หนูอายเขาอะ ที่แม่ขายข้าวแกงอะ เข้าใจไหม
ฮัลโหลที่รักพี่มาถึงหน้าบริษัทแล้วนะ
ถึงแล้วเหรอคะ งั้นพี่รอหน้าบริษัทเลยนะ
ครับงั้นพี่รอหน้าบริษัทนะ
โอเคค่ะ พี่นัท รอนานไหมคะ
ไม่นานหรอกหิวไหม
หิวมากเลยอ่ะ งั้นเราไปกินสเต็กกันนะ
สเต็กเหรอ พี่ไม่อยากกินเลยอ่ะ อืมงั้นเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวราดแกงที่อร่อยที่สุดนะ
ข้าวราดแกงเหรอ
อืม
ไม่เห็นอยากกินเลยอ่ะ
เอานะ ไปเถอะนะรับรองโบติดใจแน่นอน นะนะนะไปเถอะนะไป
เท่าไหร่ครับ
40 บาทจ้ะ
นี่ไงถึงแล้วที่รักร้านนี้ไงที่บอกว่าอร่อยอ่ะไป
เดี๋ยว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  ร้านแบบนี้นี่นะ ที่บอกว่าอร่อยอ่ะ
ใช่อร่อยมากเลยนะ
โบว่าเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่านะดูดิดูแล้วมันดูสกปรกจะตายสะอาดก็ไม่สะอาดอะ ถ้าโบกินเราท้องเสียทำยังไงอะ
ไม่เสียหรอกพี่กินบ่อยจะตายและอีกอย่างนะ ป้าเจ้าของร้านใจดีมากเลยนะ ไปเราไปกันเถอะหิวจะแย่แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า วันนี้รับอะไรดีจ๊ะ
อืม
แม่ ถ้าวันหลังนะหนูพาแฟนหนูมาแม่อยู่บอกเขานะว่าแม่เป็นแม่หนูอ่ะ หนูอายเขาอ่ะ ที่แม่ขายข้าวแกงอ่ะ เข้าใจไหม
จ้ะจ้ะ
โบกินอะไรดีอ่ะ
พี่สั่งก่อนเลย
โอเค อืม งั้นผมเอาคะน้าหมูกรอบเหมือนเดิมนะครับ
จ้ะ
โบรู้จักป้าเขาเหรอ
โบจะไปรู้จักป้าเขาได้ยังไง งั้น โบเอา คะน้าหมูกรอบเหมือนพี่ก็ได้
นั่งรอก่อนนะจ๊ะ
ฮัลโหลพี่นัท ถึงแล้วเหรอคะเดี๋ยวโบรีบออกไปนะ
เราเลิกกันเถอะ
ฮะ ทำไมอะพี่นัท
เรื่องนี้โบน่าจะรู้อยู่แก่ใจ แค่นี้แหละ
เดี๋ยวพี่นัทพี่นัท แม่
ลูกโบกลับมาแล้วเหรอลูก
นี่แม่ไปพูดอะไรกับแฟนหนูไว้เหรอแฟนหนูถึงจะมาบอกเล่าอยู่เนี่ย
ฮะ แม่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะลูก
แม่ไม่ต้องมาแก้ตัวได้ไหม
โบ
อ้าวพี่นัทมาได้ยังไงเนี่ย
เอ้า ไอ้นัท
เอ้า สวัสดีครับพี่จ๊อบ
สวัสดี แหม มึงนี่แอบมาอุดหนุนร้านแม่แฟนตัวเองซะด้วย
นี่พี่พูดอะไรเหรอครับ
เอ้า นี่มึงไม่รู้เหรอว่า ร้านนี้ร้านแม่น้องโบอ่ะ
นี่โบเชื่อจริงๆเหรอว่าที่พี่เลิกกับโบอ่ะ เป็นเพราะว่าแม่โบขายข้าวแกงนั่นเหรอ นี่โบดูถูกพี่มากเกินไปแล้วนะ พ่อแม่พี่ก็ไม่ได้มั่งมีอะไรหรอก พี่ผิดหวังในตัวโบจริงๆนะ
คือหนู พี่นัทหนูขอโทษนะ
คนที่โบควรขอโทษไม่ใช่พี่ แต่เป็นแม่โบ โบจำไว้นะ ว่าแม่คือผู้ให้กำเนิดเรา ถ้าเราไม่มีท่านนะ เราคงไม่มีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้หรอก ตอนนี้โบเหลือแค่ท่านคนเดียวแล้วนะ ถ้าเราไม่ดูแลท่านน่ะ แล้วใครจะดูแลล่ะ อย่าอายที่มีแม่เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงเลย แต่จงอายที่เราไม่เคยดูแลท่านเลยมากกว่า
ค่ะพี่ แม่คะ หนูขอโทษนะคะแม่ แม่ให้อภัยโบนะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เข้าใจ หิวกันหรือยัง
ผมหิวมากเลยครับแม่ งั้นผมเอาคะน้าหมูกรอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วนี่ไม่หิวหรอ บอกแม่สิจะกินอะไรอ่ะ
งั้น โบเอาเหมือนเดิมก็ได้ค่ะแม่
จ้า ไปนั่งก่อนลูก